สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับโจอีกแล้วที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊ก วันนี้เป็นเมนูผัดผงกะหรี่ เป็นปูผัดผงกะหรี่นะครับโจ๊กใช้ปูม้า ก็ซื้อมา หลายตัวอยู่ประมาณครึ่งกิโลครับ แกะออกมาแล้วเหลือครึ่งกิโล ประมาณนี้นะครับ ไข่ไก่2 ฟอง เดี๋ยวมาดูเครื่องสำหรับทำซอสก่อนนะครับ เริ่มจากไข่ไก่เมื่อกี้แล้วก็จะมีนมข้นจืด น้ำมันหอย เห็นไหมเอ่ยพริกไทย น้ำตาล น้ำพริกเผา ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็ ผงกะหรี่1 ซอง หอมหัวใหญ่ต้นหอมนะครับ กระเทียมทุบแล้วก็สับนิดนึง แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง มีขึ้นช่าย1ถ้วย ใส่ให้หอมๆนะฮะ ขาดไม่ได้เลยเมนูนี้ โอเค น่าจะประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเรามาทำซอสกันก่อนดีกว่า นี่นะครับ ก็เริ่มจากไข่ไก่นะครับ ตีไข่ไก่ให้แตกนิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่นมข้นจืดนะครับ เพื่อนๆเห็นกันไหม ใส่ลงไปเลย1ถ้วย นี่ครับ มันจะเริ่มเป็นข้นๆสีแบบนี้นะฮะ ตามด้วย ซอสปรุงรส น้ำมันหอยนะครับ น้ำตาล แล้วก็พริกไทย ตบท้ายด้วยพริกเผา อันนี้ต้องตีแล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกว่าจะพริกเผาจะละลายนะครับ ก็ตีจนกว่าพริกเผาจะละลายเลยนะฮะ ถ้าพริกเผาที่เพื่อนๆซื้อมามีน้ำมันพริกเผาเยอะก็ใส่น้ำมันมันลงไปด้วยนะครับ มันจะทำให้สีสันสวย ก็โอเค เดี๋ยวโจ๊กไปตีก่อนแล้วกันครับ มันน่าจะต้องแตกกว่านี้อีกหน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวเรามาต้มปูก่อน เพราะว่าจะผัดเนี่ยเราต้องต้มปูก่อนนะฮะ ครับผมเพื่อนๆตอนนี้น้ำยกเดือดแล้วนะครับ เราก็จะเอา ปูลงไปลวกนะครับ ลวกเพื่อให้เนื้อมันหวาน แล้วก็ มันสุกค่อนข้างยากนะฮะ เนื้อปูถ้าเราไปผัดเลยเนี่ย ฉะนั้นเราต้องลวกก่อน นี่นะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ลวกจนมันสุกเลยนะครับแล้วก็ เปลือกปูเนื้อปูกระดองปูทั้งหลายพวกนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสีออกส้มๆแดงๆ อันนั้นคือปูสุกแล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่ลวกเนี่ยหนึ่งมันสุกยากมันจะทำให้มีกลิ่นด้วยถ้าปูเราไม่สดจริงนะครับ ฉะนั้นถ้าเราซื้อปูมาแล้วคือปูไม่ได้เป็นๆแล้วเรามาฆ่าเองอย่างเงี้ยฉะนั้นลวกก่อน ต่อให้เป็นปูเป็นก็ต้องลวกนะครับทำเมนูนี้เพราะว่ามันจะได้เนื้อหวานแล้วก็สุกง่าย เพราะว่าเราจะผัดแป๊บเดียวฉะนั้น เนื้อปูที่มันอยู่ในกระดูกบางทีมันยังไม่สุกฮะ ก็เดี๋ยวโจ๊กขอต้มก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดกันอีกทีหนึ่ง ครับเพื่อนๆตอนนี้ปูโจ๊กต้มมาจนสุกแล้วนะครับโจ๊กก็จะตักออกมาพักไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ผัดซอสมันก่อน นี่ครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราตีซอสแล้วก็ต้มปูแล้วนะครับเราก็เอาผงกะหรี่ใส่ลงไปในซอสเรานะครับแล้วก็ตีเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ที่รอกระทะร้อนนะครับ โอเคประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มผัดกันแล้วครับ พอกระทะร้อนก็น้ำมันนะครับ สำหรับผัด กระเทียมนะครับลงไปเลย พอกระเทียมเหลืองเราก็จะเป็น ซอสที่เราเตรียมไว้นะครับ ตรงนี้คนๆนิดนึงนะครับให้มัน เซ็ตตัวนะครับ กลิ่นผงกะหรี่จะตีขึ้นมาเลยนะครับจังหวะนี้ นี่นะครับมันจะเริ่มเซตตัวเป็นข้นๆแบบนี้นะฮะเจ้าน้ำซอสที่เราทำเอาไว้ พอน้ำซอสเริ่มเซตตัวนะครับก็จะเป็น หัวหอมนะครับหอมใหญ่ใส่ลงไปผัดให้หอมเลยนะฮะ นี่ครับเสร็จตัวแล้วก็เป็นปู ที่เราลวกเอาไว้ แบบนี้จะผัดแห้งนะครับเหมือนตามร้านอาหารที่เขาทำจะไม่เหมือนตามตลาดที่เป็นน้ำเยิ้มๆแบบนั้นที่เขาขายตามร้านข้าวแกงไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ อันนี้โจ๊กจะผัดแห้งๆเลยเพราะว่าปูเราอ่ะลวกสุกแล้วฉะนั้นไม่มีเหตุผลเลยที่จะใส่น้ำเยอะนะครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะครับ นี่ครับ หอมมาก ไฟแรงๆนะครับเมนูนี้ เพราะว่ามันต้องใช้ความหอม แล้วก็ต้นหอมครับโรยลงไปเลย ขึ้นช่ายนะครับ นี่ฮะเป็นไงฮะ โหหน้าตาน่ากินเชียว ผัดไฟแรงนะครับเมนูนี้ย้ำจะได้หอมๆ โอเค พอผักต่างๆสลดแล้วก็เป็นอันเสร็จครับปิดไฟได้ สำหรับปูผัดผงกะหรี่ ในแบบของนายต้มโจ๊ก ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆจานนี้ถ้าเราไปสั่งตามร้าน หลายร้อยแน่นอน ฉะนั้น โจ๊กซื้อปูมาเห็นเขาขายอยู่เท่าไหร่นะ จ่ายตังไปไม่ถึงร้อยนะ80หรือ90 บาทเองอ่ะ ก็พอทานได้ประมาณนี้คือปูอาจจะไม่ได้ตัวใหญ่มากมายนะแต่เราก็ไม่ได้เน้นขนาดนั้นแต่ยกเว้นถ้าเพื่อนได้ปูเนื้อหรือปูไข่ตัวใหญ่ๆมาอันนั้นก็จะเหมาะมากสำหรับในการ ทำผัดผงกะหรี่นะครับเดี๋ยววันหลังโจ๊กถ้ามีโอกาสได้ปูแบบนั้นมาแล้วสดๆเดี๋ยวจะมาทำให้ทาน โอเคครับวันนี้น่าจะเท่านี้เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆโจ๊กเขียนไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับเพื่อนๆลอง เอาไปทำทานดูทำยังไงก็ทำตามวิดีโอของโจ๊กเนี่ยครับขั้นตอนง่ายๆเลยเน้นผัดไฟแรงหน่อยมันจะได้หอมๆเนาะ ยังไงต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามชมวิดีโอของโจ๊ก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีเมนูใหม่ๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆชมได้ทุกวันทุกวันเลยนะครับแล้วเจอกันครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ